ทีนี้ผมถึงได้บอกว่าทางจังหวัดพลาดแล้วครับ นะนึกว่า ตอบมาอย่างนี้แล้วจะทำให้เรื่องนี้จบ นะแต่คุณลุงกับผมก็มีความพยายาม ไปเอามาให้ได้นะ ซึ่งตรงเนี้ย เห็นไหมครับ เขาบินไทยตั้งแต่ปี1017ตีซะอีกประมาณสัก 20-30 ปีผมถามว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ได้ไง
นี่ที่เห็นเนี่ยเป็น ทางรถนะแล้วน้ำก็จะไหลลงมาผ่ามาตามนี้
อืม
ตามตรงนี้เนี่ยที่แบ่งเนี่ยเขาเป็นโรงงานนะเนี่ยคือนี่เบี่ยงเบนปุ๊บแต่ที่จริงตรงเนี้ย มันตรงกับดูไหมเบี่ยงเบนออก ผ่าเนี่ยเส้นผ่าของทางน้ำจะอยู่ตรงนี้
อืม
ตรงนี้ก็คือประชาชนใช้ประโยชน์อยู่
เนี่ย เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์
ร่วมกันเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ทุกอย่าง
สมัยก่อนเนี่ย อืม
คือใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งทุกอย่างจะไปตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงเนี้ยที่ขาวๆเนี่ย ชัดเจนเพราะไม่มีป่าไม้ถ้าป่าไม้ จะดำแบบนี้
แล้วผมถามคุณลุงดีว่าตอนคุณลุงเข้าไปตรวจสอบกับ มีเจ้าหน้าที่เขาบอกไหมว่าที่ดินตรงเนี้ยปรากฏว่าเขาไปทำอะไรกัน เขาบอกว่าให้ไปใช้วิธีอะไร
เขาไม่บอกหรอกคือว่าเขาก็บอกเนี่ยแผนที่ของเขาคือมันแปรสภาพไปแล้ว เขาก็ไม่สามารถที่จะตอบเราได้เขาก็บอกว่าอย่างเงี้ย มันมีอยู่ในจำนวน6 ไร่เป็นที่สาธารณประโยชน์แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ ในพื้นที่ตรงเนี้ย มันเกินได้อีกแต่เราเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้เอา ตีไปแค่10 ไร่ นะแต่ความจริงละ 20 ไร่นั้น
นี่ดูในภาพก็ใหญ่มากนะตรงเนี้ย
เนี่ยภาพนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ
อืม
อันนี้ภาพทาง อากาศครับ
อืมอืม
ไม่ใช่น้อยๆครับ
อืม
ดูสภาพเนี่ย
เห็นไหมครับ
คือเขาชาวบ้านเนี่ยแย่งกันมาโดยตลอดแต่เริ่มอุตสาหกรรมและเริ่มก่อสร้างเริ่มซื้อแต่พอลองไปปุ๊บ มันก็โดนกลุ่มอิทธิพล
อืม
ข่มขู่ ผมพูดตรงๆเลยนะ พวกที่แน่ๆตายไปแล้ว4ไม่หายก็มีตายไปก็จริง
อืม
อันนี้ของจริงไม่ได้มาโกหกหรืออะไร อันนี้ของจริง
นี่แหละตรงนี้
ไม่ใช่ธรรมดานะ อิทธิพล
อืม
ทั้งกลุ่มนายทุน มันมีเยอะเลยอะแต่ผมก็ไม่อยากจะไปพลาดไปถึงเอาแค่ตรงนี้ว่าตอนนี้ผมต้องการว่า ให้เป็นสภาพเหมือนเดิมผมไม่ยอมหรอกครับ ผมไม่ยอมจริงๆเพราะว่าคุณ เวลาชาวบ้าน ไปเก็บเห็ด ศาลตัดสิน35 ปี สองคน ผัวเมียตายายอันนี้ของจริง และอยู่ที่ ขอนแก่นสกลนคร อันนี้เรื่องจริงนะ ของจริงแต่เนี้ย
ไม่มีความผิดเลย
กลุ่มนายทุนกลุ่มอิทธิพลแต่ทำไมไม่ดำเนินการให้เราเลยร้องไปก็เฉย โดนถูกข่มขู่ในหมู่บ้านเนี่ย ที่จริงอ่ะคนที่เดือดร้อนทั้งหมดอ่ะอยู่65ครอบครัวที่ผมได้ดำเนินการตรงนี้แต่นิ่งเฉยจาก อำนาจรัฐใช้อิทธิพลทุกต่างๆนานาเพื่อเบี่ยงเบนตรงนี้ อันนี้ของจริงไม่ได้พูดลอยๆ และพูดเรื่องจริงด้วย แสบ แสบจริงๆ
ก็ ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือกับ เจ้าหน้าที่นะครับโครงการนี้ก็ต้องถูกตรวจสอบโดยแบบตรงไปตรงมา ถึงแม้คุณจะข่มขู่อะไรก็ตามแต่วันนี้กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ก็เอากับเขาด้วย นะไปปกป้องคนผิด แล้วก็พวกนี้ชาวบ้านเห็นไหมครับ โดนข่มขู่เขาทนไม่ไหวแล้วครับไม่มีใครกล้าออกมาแล้ววันนี้ นะ คือถ้าวันนี้ถ้าไม่มาที่กรุงเทพนะผมบอกไม่มีทางงานเนี้ย เกิดไม่ได้เลยลุงเนี่ยต้องเอามานอกพื้นที่ครับไม่งั้นโดน นะ นี่คือระบบ ราชการเป็นอย่างเงี้ย
ลุงสมบูรณ์ครับ
ถูกไหม
วันนี้ชาวบ้านเขาไปใช้น้ำในลำธารลำนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าเข้าไป คุณก็โดน ข้อหาบุกรุกอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลยพอเดินจากเข้าไปในเขตซอยโรงงานอ่ะ ก็จบละ เพราะมันมีถึงน้ำอ่ะมีได้ก็ไปทำไมไม่ได้เพราะว่ามัน เอาเหล็กแผ่นเหล็กอ่ะมากั้นและล็อกประแจอย่างดีไม่สามารถไปทำหน้าอะไรได้หรอกครับผมเข้าไปก็ยังโดนกล้องติดเต็มแล้ว
นี่ดูครับเขาทำอย่างเงี้ยแล้ว
เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย
เขาใครเขาจะอนุญาต
เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยแล้ว
เข้าไปชมโครงการได้ไหม
คุณจะกล้าเข้าไปเหรอ
มันเป็นนิคมปิด
คุณจะกล้าเข้าไปไหมครับ
นะ เนี่ยแล้วดูเขาเนี่ยลำน้ำเขาทำซะสวยหรูอย่างเงี้ย
เนี่ยมันเป็นแบบนี้
แล้วผมก็บอกว่าผมก็มาอ่าน